เห็นว่าโทนี่เขาสบายอยู่ นะถ้ามึงเห็นว่าทุกวันนี้โทนี่สบายถ้ามึงเห็นว่าโทนี่และลูกมันสบายต้องมาเจอกับภัยพิบัติน้ำท่วมต้องมาเจอกับหนี้ครัวเรือนนะฮะต้องมาเจอกับ MOU 44ต้องมาเจอกับตากใบต้องมาเจอการแก้ปัญหาข้าวเน่านะฮะต้องมาเจอกับคดีความต่างๆมากมายที่มึงต้องช่วยพ่อมึงถ้ามึงช่วยพ่อมึงมึงก็จะผิดมาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์มึงก็ซวยเบ็ดเสร็จครับตระกูลชินวัตรเล่นการเมืองไม่ได้อีกต่อไปทีนี้มึงเข้าใจหรือยังก็เนี่ยแหละลุงกูช่วยเหลือมัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็แค่นั้นเองครับแต่กูถามนิดนึงนะครับผมนะฮะ ว่าพรรคแดงเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่มันทำทุกวันเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีหรือเปล่าถ้าอยู่เนี่ยกูว่ามันไม่ได้คุมหรอกครับกูว่ายุทธศาสตร์อะคุมมัน มันถึงดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะเปลี่ยนคำศัพท์นะฮะจากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเป็น Ignite Thailand จาก Ignite Thailand เป็น Vision Thailand จาก Vision Thailand นะฮะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะต้นตีนทุกวันนี้นะฮะแล้วก็พูดนะฮะพูดไปพูดมาก็วนเวียนอยู่กับการผลักดันประเทศไทยเป็นหับศูนย์กลางทางเป็นหับศูนย์กลางในการเดินทางลุงก็ทำอยู่แล้วเป็นหับศูนย์กลางในการทางการเงินก็ลุงก็ทำอยู่แล้วมึงก็แค่เปลี่ยนชื่อในสิ่งที่ลุงทำเอามาเคลมแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะลุงก็โอเคอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็ปล่อยให้มึงเคลมไปเพราะถ้าไม่ปล่อยให้มึงเคลมเดี๋ยวมันจะเหมือนหมาจนตอกที่แว้งมากัด แล้วมึงออกมาพูดทำไมกบอ๋อลุงทนได้แต่กูทนไม่ได้ กูทนไม่ได้แค่นั้นเองกูเข้าใจไม่เป็นไรกูเข้าใจกูไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจได้ นะฮะคนที่เป็นสลิ่มก็จะมีสองฝั่งคนที่ไม่ชอบลุงตู่เพราะว่าเอาโทนี่เข้ามา แต่การที่โทนี่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนเอาเข้ามานะครับในแหเพราะสุดท้ายแล้วโทนี่จะขอออกไปก็ขอออกไปไม่ได้แล้ว นะฮะแล้วโทนี่ก็กำลังจะโดนคดีเยอะแยะมากมายการโดนคดีของโทนี่จะนำไปสู่การวัดใจของอิงอิงว่าอิงอิงจะช่วยหรือไม่ช่วยถ้าอิงอิงช่วย อิงอิงก็จะโดนค่ายกลเจ็ดดอกท้อเล่นงานคือไม่มีความซื่อสัตย์เป็นสุจริตไม่เปิดเผยและดำเนินกิจการนะฮะที่มีผลเสียต่อประเทศชาติและประชาชนส่วนรวมเพราะว่าช่วยนักโทษ ฮะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับชะงักติดหลังของโทนี่ที่ยังอยู่ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปนะไอ้ส่วนอภัยโทษก็อภัยโทษนะครับไอ้ส่วนมีคดีก็ต้องรับกันไปคำถามคือถ้ามึงรอดนะฮะถ้ามึงรอดไอ้คนที่ช่วยมึงก็ซวยเห็นไหมล่ะกรมราชทัณฑ์ต่างๆที่ช่วยมึงออกมาทั้ง14เนี่ยมันก็เริ่มซวยกันแล้วไม่เป็นไรครับมึงรอดไปครับเดี๋ยวกูจับไอ้คนที่ช่วยมึงอย่างเดียวพอแล้วปล่อยให้มึงรอดแล้วกูก็จับไอ้คนที่ช่วยมึงอะจับไปเรื่อยจับไปเรื่อยลองดูดิว่าใครจะมีใครกล้าช่วยมึงไหม